ไม่รู้ด้วยความปากแจ๋วของชิน หรือความสามารถของตัวหุ่นที่เกินไปในหลายๆด้านนะครับ ทำให้ตัวผมอวยเจ้าหุ่นนี้เป็นพิเศษ จนต้องข้ามรุ่นแรกมาทำ Spec ทู ก่อน แต่จะว่าอะไรเขาได้ครับ ก็ของมันเท่จริงๆนี่ครับ ในคลิปนี้ผมจะขอเชิญทุกท่านรับชมความสุดยอดที่เกินคาดกว่าทุกคนที่ดูในโรงรอบแรกจะคาดคิด กับหุ่นแห่งโชคชะตาของชายผู้รักหัวหน้าสุดหัวใจ ใน Destiny Gundam Spec ทู แซด จี เอ็ม เอฟ เอ โฟร์ ทู เอส ทู Destiny Gundam Spec ทู เป็นหนึ่งใน mobile suit ที่ถูกอัปเกรดโดยคุณเอริก้าซิมมอนครับ โดยที่มันถูกส่งมาเก็บยังเกาะอากาซึกิ พร้อมๆกับ Strike Freedom และ Impulse ครับ เนื่องจาก Shinn Asuka เจ้าของของ Destiny ได้รับแต่งตั้งให้เป็นนักบินของ Immortal Justice Gundam ที่ประจำการอยู่ในองค์กรสังเกตการสันติภาพอย่าง Compass ครับ Destiny Spec ทู โดยรวมแล้วรูปลักษณ์อาจจะคล้ายเดิม แต่ตัวหุ่นที่ได้อัปเกรดไปนั้น ยังมาพร้อมกับเทคโนโลยีที่มากขึ้นกว่าเดิมครับ อย่างความแข็งแกร่งของกรอบ Face Chip ที่แข็งมากขึ้นจนขนาดสีของตัวหุ่นเข้มขึ้นเล็กน้อยเลยครับ และ cockpit ที่ได้เปลี่ยนมาใช้รุ่นใหม่แบบพาโนรามารอบทิศ พร้อมกับได้รับเครื่องยนต์ Hyper Deuterium รุ่นใหม่ที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น จนสามารถทำให้ชินเปิดปีกแสงเล่นตลอดเวลาได้ครับ อีกทั้งยังมี frame ภายในรูปแบบใหม่ ที่มีกำลังขับและความทนทานที่สูงขึ้นอย่างมากครับ จนเมื่อเจ้าชินใช้งานตัวเครื่องเต็มกำลัง เฟรมตามข้อต่อของตัวหุ่นจะเปล่งแสงสีแดงออกมาเลยครับ และยังมีระบบสนับสนุนตัวหุ่นรุ่นใหม่ที่ถูกส่งมอบให้ในช่วงท้ายอย่าง Zeus Silhouette ปืน linear cannon ขนาดใหญ่ในรูปแบบของ Silhouette Flyer เป็นอุปกรณ์เสริมอีกครับ จากที่ผมได้ไปหาข้อมูลมานะครับ อาวุธทุกอย่างของ Destiny จะเป็นอาวุธรุ่นเดียวกับรุ่นก่อนทั้งหมดเลยครับ แต่ด้วยการปรับแต่งการใช้พลังงาน รวมไปถึงตัวเครื่องยนต์รุ่นใหม่ทำให้ตัวอาวุธมีความแรงมากยิ่งขึ้น และยังไม่ทำให้พลังงานในตัวเครื่องหมดเร็วเหมือนกับรุ่นก่อนด้วยครับ โดยเริ่มจาก ซีวิส ปืนกลขนาด สิบเจ็ดจุดห้า มิลลิเมตร สำหรับต่อต้านอากาศยานครับ Anti Beam Shield โล่เคลือบสารต่อต้านบีมขนาดเล็กที่ติดตั้งไว้ที่แขนซ้าย สามารถใช้งานร่วมกับ Beam Shield ได้ครับ Solidus Fulgur เป็น Beam Shield Generator ที่ไว้สำหรับสร้างโล่พลังงานเพื่อป้องกันการโจมตีด้วยอาวุธลำแสงและการโจมตีทางกายภาพครับ Flash Edge ทู บีมบูมเมอแรงรุ่นอัปเกรดต่อจากของ Source Impulse ครับ เป็นบูมเมอแรงที่สามารถปรับขนาดลำแสงให้กลายเป็นลักษณะ beam saber ได้ครับ และมาพร้อมกับระบบการควบคุมแบบ Dragoon ไว้สำหรับนำร่องเล็กน้อยครับ Palma Fiocina ระบบเฉพาะสำหรับหุ่นตระกูล Destiny ครับ มันเป็นปืนใหญ่ที่ติดไว้ที่ฝ่ามือทั้งสองข้างสำหรับการโจมตีระยะประชิดครับ และด้วยความแรงของมันทำให้สามารถเจาะทะลวงเกราะเฟลมโตของกลุ่ม Foundation ได้เลยครับ Aerondight ดาบต่อต้านยานรบ รุ่นต่อจาก Excalibur ของ Impulse ครับ จะถูกพับเก็บไว้ที่ส่วนหลังด้านขวา โดยที่ตัวดาบนั้นจะเป็นรูปแบบโลหะผสมกับ beam Cutting Edge ทำให้มีความสามารถในการตัดที่สูงมากครับ สามารถตัดผ่านเกราะเฟลมโต หรือแทงทะลุวัตถุขนาดใหญ่ได้อย่างง่ายดายครับ เอ็ม สองพัน จี เอ็กซ์ ปืนลำแสงขนาดใหญ่ที่ถูกพับเก็บไว้ด้านหลังฝั่งซ้ายครับ เป็นอาวุธที่ถูกพัฒนาต่อมาจาก Impulse เช่นกัน โดยใช้สำหรับการโจมตีระยะไกลครับ ซึ่งพอมารวมกับเครื่องยนต์รุ่นใหม่แล้ว จึงทำให้มีพลานุภาพในการยิงที่มากยิ่งขึ้นกว่าเดิมครับ แถมยังยิงได้ถี่ขึ้นอีกด้วย และมาถึงอาวุธใหม่ที่ถูกเพิ่มเข้าไปอย่าง Type สามสิบห้า Railgun ครับ เป็นปืนไรเฟิลพลังแม่เหล็กไฟฟ้ากำลังสูง รุ่นทดลองแบบผลิตจำนวนมากครับ และจะเห็นได้ว่าหุ่นอย่างคอมพาสหลาย ๆ เครื่อง จะติดตั้งไว้มากกว่าหนึ่งกระบอก เนื่องจากความสามารถของมันที่ใช้ในการโจมตีเกราะเฟลมโตได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ Destiny Spec ทู นอกจากจะมีระบบจากรุ่นก่อนที่ได้รับการอัปเกรดจนโหดเกินไปแล้ว ก็ยังมาพร้อมกับระบบใหม่ด้วยครับ โดยผมจะขอเริ่มจาก Variable Phase Shift Armor ระบบเกราะปรับเปลี่ยนอัตโนมัติ ที่เพิ่มความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นครับทำให้มีความสามารถในการป้องกันได้มากยิ่งขึ้น จนทำให้สีของตัวหุ่นเข้มขึ้นจากรุ่นก่อนครับ Hyper Deuterium Engine ระบบเครื่องยนต์รุ่นใหม่ที่ได้ถูกอัปเกรดขึ้น ใช้งานควบคู่กับ Enjammer Canceller ครับ เพื่อการจ่ายพลังงานที่มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นครับ พร้อมกับยังมีระบบ Deuterium Beam Energy Transfer System ที่เดิมทีจะเป็นการถ่ายโอนพลังงานจากยานรบสู่ mobile suit ครับ แต่ตอนนี้ Destiny สามารถถ่ายโอนพลังงานให้กับหุ่นตัวอื่นได้เองแล้วครับ และต่อจากนี้จะเป็นระบบที่ทำให้ Destiny Spec ทู มีพลังที่โอเวอร์มากกว่าเดิมมากๆครับ Voyager Lumia ระบบเพิ่มขีดความสามารถทางการบินครับ ที่เมื่อใช้งานแล้วจะทำการยกปีกของตัวหุ่นขึ้น พร้อมกับปล่อยพลังงานออกมาเป็นรูปแบบประกายแสงครับ จึงถูกเรียกในชื่อ Wing of Light จะทำให้ตัวเครื่องมีความเร็วในการเคลื่อนที่ที่สูงมาก บวกกับระบบ Mirage Conroy แล้ว จะสร้างภาพซ้อนขณะขยับตัวด้วยความเร็วสูงครับ โดยส่วนใหญ่ Destiny จะใช้งานประสานกับการโจมตีระยะประชิด ซึ่งพอมาถึงใน Spec ทู ที่มีเครื่องยนต์แบบใหม่ที่ให้พลังงานมากขึ้น จึงเปิดระบบได้แทบจะตลอดเวลา พร้อมกับความเร็วและภาพติดตาที่ถูกพัฒนาขึ้นอย่างมากครับ มากซะถึงจนทำให้เกิด Dupe Particle การทิ้งอนุภาคลวงไว้ Spec ทู จึงสามารถแยกร่างหุ่นออกมาได้เป็นจำนวนมากครับ และยังทำให้ร่างหุ่นทั้งหมดนั้น เคลื่อนที่ไปพร้อมกัน และสร้างความสับสนให้แก่ศัตรู อีกทั้งยังหลบหลีกการโจมตี จากการล็อกเป้าหรือ Dragoon ได้อย่างง่ายดาย รวมไปถึงสามารถทำการโจมตีได้จากทุกทิศทางครับ ตรงนี้เป็นเกร็ดเล็กน้อยนะครับ ผมไปอ่านเจอจากเพจคุณ บี จี Comic News มา ต้องขอขอบคุณสำหรับข้อมูลตรงส่วนนี้ด้วยนะครับ จากบทสัมภาษณ์ของผู้กำกับ แกบอกว่าแกมีแนวคิดให้ร่างแยกของ Spec ทู มาจากช่วงเวลาที่บิดเบี้ยวครับ ซึ่งใช่ครับ แกกาวหนักมาก และทางเพจเขาเลยคาดการณ์ว่าอาจารย์โกโต ผู้เขียนบทอีกท่านหนึ่งเลยต้องมาให้เหตุผลทางวิทยาศาสตร์ว่ามันเป็น Dupe Particle แทนครับ สุดท้ายคือ Heavy Weapon Pack สุดเท่ที่ออกแบบโดยซาฟไว้สำหรับ Destiny Spec ทู ครับ เอ จี เอ็กซ์ คิว เซเว่น ไฟว์ โฟร์ วี ทู Zeus Silhouette ปืน Linear Cannon ขนาดใหญ่ที่ได้ชื่อของเทพเจ้ากรีกอย่างซุสมาเป็นชื่ออาวุธครับ เนื่องจากอำนาจในการยิงทำลายล้างที่สูงมาก โดยการที่ยิงแต่ละครั้งนั้นจะต้อง reload ด้วยลำกล้องใหม่ทุกๆครั้งครับ จากการที่มีความแรงมากนั้นทำให้ตัวลำกล้องที่ต้องสับเปลี่ยนมีขนาดใหญ่ตามไปด้วย ในการใช้งานจริงตัว backpack จะถูกติดตั้งลำกล้องไว้เพียง สาม ชิ้นเท่านั้น หมายความว่าสามารถยิงได้มากสุด สาม ครั้งครับ และนอกจากนั้นแพ็กยังมาพร้อมกับ missile launcher สอง ช่องที่มาพร้อมกับ missile ขนาดใหญ่ สี่ นัด และขนาดเล็กอีก หกสิบ นัดครับ พร้อมทั้งใน booster ที่ส่วนขายังมี missile launcher อีก สี่ ช่องยิง สอง ฝั่งของขาแต่ละข้าง อีก แปดสิบ นัดครับ โดยเมื่อ docking Destiny จะต้องปลดดาบต่อต้านยานรบและปืนใหญ่ลำแสงของตนออกเพื่อประกอบร่างครับ และ Zeus Silhouette สามารถประกอบร่างคืนเป็นรูปแบบยานรบที่ขับเคลื่อนอัตโนมัติตาม mobile suit เครื่องนั้นๆไปได้ครับ หลังจากที่ Shin พ่ายแพ้ให้กับกลุ่ม Black Knight ด้วย Immortal Justice เขาได้หลบหนีมาพร้อมกับคุณฮิลดา ก่อนที่พวกเขาจะมารวมตัวกับกลุ่มคีระที่เกาะอาคาสกิครับ ซึ่งหลังจากแสดงความรักหัวหน้าไปเรียบร้อย คุณเอลิก้าก็ได้ส่งมอบ mobile suit ที่เธอทำการอัปเกรดไว้ หลังจากที่ท่านผู้แทนอาซานำมาฝากเก็บรักษาไว้ครับ โดย Shin ได้รับมอบ Destiny Gundam Spec ทู ทำให้เขาแสดงความปากแจ๋วไปนิดหน่อย ก่อนที่เขาจะได้แสดงฝีมือให้เราได้เห็นกันในช่วงการต่อสู้กับกลุ่ม Black Knight อีกครั้งครับ โดยหลังจากที่คีระได้ฝากฝังยาน Millennium ไว้กับ Shin จนเจ้าตัวปลาบปลื้มอย่างมากเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กลุ่มของคีระและอัสวันได้ดำเนินแผนการช่วยเหลือลักซ์คลายไปพร้อมๆกับกลุ่มของ Shin ที่ได้เข้าปกป้องยาน Millennium ไว้ครับ โดยที่ Shin ได้ใช้ Destiny รับมือกับรุดโรอาถึง สี่ เครื่องได้แบบสบายๆ ผิดจากตอนที่ขับ Justice ก่อนหน้านี้ตามที่แกได้คุยเอาไว้ครับ ในระหว่างการต่อสู้ Destiny ได้ใช้ระบบใหม่ถ่ายโอนพลังงานให้กับ Impulse Spec ทู ของ Luna ด้วยครับ และในระหว่างต่อสู้นั้น Shin ได้เห็นกลุ่มรุดโรอาทำการปล่อยร่างแยกแบบเป็นเงาบางๆ ให้เขาได้เห็น Shin เลยได้ใช้ Destiny Spec ทู แยกร่างออกมาแบบชัดเจน แถมยังมีจำนวนมหาศาลอีกครับ พร้อมกับทำการโจมตีใส่กลุ่มรถรออาแบบหนึ่งรุมสี่ มีแถมแม่ยานางเครื่องไปเล็กน้อย ก่อนที่จะจัดการไปได้สามเครื่อง กับอีกหนึ่งเครื่องที่โดนคุณฮิลดาจัดการไปครับ หลังจากล้างแค้นกันมาได้อย่างสาสม Destiny พร้อมกับ Infinite Justice Type ทู และ Impulse Spec ทู ได้ทำการบุกโจมตี Requiem สุดยอดอาวุธที่สามารถยิงได้ทุกทิศทางครับ โดยระหว่างที่ชินกำลังมุ่งหน้าไปทำลายมันนั้น เขาได้รับมอบอุปกรณ์เสริมชิ้นใหม่จากคุณมูที่ได้นำมาส่งมอบให้อย่าง Zeus Silhouette ครับ พร้อมๆกับประกอบร่างเข้ากับมัน และใช้งาน Linear Cannon ปืนขนาดใหญ่ยิงทำลายฐานทัพไปพร้อมๆกับ super weapon อย่าง Requiem ได้สำเร็จ และเป็นการปิดฉากสงครามในครั้งนี้ลงไปได้ในที่สุดครับ และนี่ก็เป็นทั้งหมดของ Destiny Spec ทู ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ สำหรับผมความปากแจ๋วของชิน บวกกับเจ้าหนูนี่มันทำได้จริงๆอีก เรียกได้ว่าเป็นการไถ่บาปจาก Seed Destiny เลยก็ว่าได้นะครับ ไหนจะความอย่าทำหัวหน้าของผมใส่อัสลัน แต่คีระจะพูดอะไรหรือโดนต่อยยังไงก็ไม่บ่นสักคำนะครับ และสำหรับใครที่ชอบส่วนไหนก็สามารถเข้ามาพูดคุย คอมเมนต์คุยกับผมได้นะครับ สุดท้ายผมขอฝากทุกๆคน ช่วยผมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป และเพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆ ในอนาคตของผมนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน ขอบคุณมากครับ